อี พี ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะรู้ได้อย่างไร เรายังหลงเล่นในมิติ สี่ ดี อยู่ การตื่นรู้คือการกระโดดจากมิติ สาม ดี สู่ ห้า ดี ไปเลย ตามรูปที่เราเห็นบ่อยๆ ไม่ต้องใช้ผ่านจิต สี่ ดี แห่งซีกล้อจักรยานที่เป็นตัวตนหลากหลายมิติ แต่ให้กลับคืนสู่สติ แกนกลางจักรยานที่ว่างว่าง เข้าใจตนเอง I am God ล้อจักรยานดังมหาจักรวาล แห่งการเรียนรู้ ซีกล้อจักรยาน คืออัตตาตัวปลอมที่ขยายออกไป เป็นหมื่นแสนภพชาติ ใช้อารมณ์ตัวปลอมพาตัวจริงไปเล่น พาสติพระเจ้าไปเล่นทั้ง สามสิบเอ็ด ภพ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน รวมถึงจิตต่างดาว สงครามในหลากหลายจักรวาล แกนกลางล้อจักรยาน คือสติตัวจริง พุทธะ จิตพระเจ้า